หัวหน้าไม่ไหวแล้วจะขอลาออก โอ้โห นินทากันเต็มออฟฟิศเลย ไม่ไหวหรอกเพื่อนร่วมงานแบบนี้จะขอลาออกอยู่ไม่ได้หรอก
ไอ้หนูเองใจเย็นก่อนไหนเองอ่ะจะต้องมีรถที่ต้องผ่อนอีกไม่ใช่หรอ
ไม่ไหวแล้วแม่หมอจะจะขอลาออก โอ้โห เพื่อนร่วมงานแบบนี้ไม่ไหว ดินทากันเต็มออฟฟิศเลยลับหลัง ไม่ได้แล้วจะลาออกไม่ไหวแล้ว
เอางี้ งั้นเดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะแนะนำสถานที่มูให้แล้วกันนะ งั้นต้องเป็นที่นี่เลยวัดพระพุทธแสงธรรมนะ จะบอกว่าที่นี่นะ เป็นองค์พระพุทธศาสนาที่สร้างโดยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป เอาไว้ในการบำเพ็ญกุศล เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา จุดไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะ ของวัดพระพุทธแสงธรรม นั่นก็คือชมมหาวิหารทรงบาทความหรือเรียกว่าโดมยักษ์เท่านั้นยังไม่พอนะ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนะ มีอุโบสถไม้แดงนะ และมีพระประธานนะ เอาไว้กราบไหว้เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลและเพิ่มสติปัญญาให้ด้วยนะ และก็ยังมีศาลาปฏิบัติธรรม และก็มีอุทยานเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ รายล้อมด้วยสวน สามารถมองเห็นศาลาและโดมยักษ์ได้สำหรับใครนะที่อยากที่จะเข้ามาไหว้วัดพุทธแสงธรรมนะ เขาเปิดให้เข้าชมเวลาตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นนะ เพื่อนไหนคะที่สนใจออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งมือสองกระบะมือสองหรือว่าเป็นรถครอบครัวมือสองและกำลังหารถมือสองสภาพสวยๆนะคะ อย่าลืมกด add ไลน์มาได้เลยนะคะ ซื้อรถที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆสักคันนึกถึงพี่จ๋าเฉลิมชัยรถบ้านได้เลยค่ะ